บ้าแต่หาเที่ยงนั้นเนี่ย วันวันไม่ได้อยู่บ้านแล้วไม่ได้นอนแล้วกลางคืน เป็นเดือนแล้วกับเราไม่เคยแต่งกัน ไม่ทำการบ้านปึ๊ด
แต่สู้ก็รู้ว่าย่ำนี้มันย่ำมาเสียงเราต้องเดินพบประชาชนใช่ไหม
กี่เดือนแหละที่ไม่เคยนอนกับเรา
แล้วก็มาต้องเคยว่าไร
ทำมังและการบ้านนั้นไม่ใจปรำในการเมือง
ไอ้การเมืองกับการเมืองไอ้เรื่องการบ้านกับการบ้านเราไม่ใช่กรานแต่ว่ามันก็มีเวลาใช่ไหม แกแกต้องกูไปหาเชียงแล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนเลย ปลุกอารมณ์มั่งแต่อยากแก้แปลงตะ
รู้ว่ากันแน่น
ว่าการแน่นกับต้นเดียวใจกันตัก อยากแก้จ่าจ้าแต่เรากี่วันแล้วไม่เคยได้นั่นเวลาเมียกบจูเตียวไปด่าเถอะนินตาเหลาต้นไม่ตั้มเอง
บ้านมงกวางลุย
เนื้อที่เท่าไหร่อะคะ
รอยสี่สิบสี่หลายครับ
บ้านพี่ทองนี่เลยคะ
ครับจะบองนำอย่างเดียวควางสี่หลายอ่ะ
ไม่ละขี้มันเหรียญลามกัน สี่หลายความ
ไทยมีกี่จังหวัด
โอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เจ็ดสิบหกจังหวัด
เอาก็สิเหลือเจ็ดสิบหก
ไม่มีตังค์
ที่ไม่ยืมตังค์ มันก็เหลือเจ็ดสิบห้าจังหวัดก็แล้วเนาะ
ก็คือสิว่าเหลือเจ็ดสิบห้าจังหวัด
ไม่มีเลย
พี่ทองไปไหนอะคะ
น้องเด็กตอนนี้แหละพี่นะไม่ใจตวงไรก็ยังไม่แต่ว่าขาเจ้มันต่อเจ้าตึงก็แล้วที่น้องกลางผีอยู่จ้องพันนั้น คือผีต้องขาเจ้ต่อเจ้าถ้ามันไม่ตุลาโดนผีก็ไม่ตวงก็ยังไม่เราก้าวไปด้วยกันก็เจยนี่ก็ยังไม่ว่าเดือดร้อนเพื่อนก็ยังไม่แต่ว่าน้องขาเจ้ต่อเจ้ามัน
ฉันก็ไม่เคยลืมพี่ทองเออแต่ครั้งเตือนนั้นแต่ว่าฉันก็ไม่ใช่มีตังค์นี้ ยางก็ไม่ได้ตัดไร่ชาวแล้วซึ่งไม่ได้ทำงานเลยพี่ทองพลัดบาเคยก่อนนะพี่ทอง
แล้วพลัดบาของเคยเคยมันยังตังกันนะว่างนี่ว่าลำบากกันตั้งเป้ นั่นน้องนะต้องปนำคนที่เหลือแปดเดือนแล้วติดกลางกูอยู่
แต่ฉันไม่มีตังค์ให้เลยเอามาแต่ไหนอะพี่ทอง
ปนี้ตา ตะว่ามาไม่ตังกัน เรากัดดอกกันมั้งนะ
ไหนกัดดอกอ่อนปลือเหลาวะ
นี่ อืม อืม ไป ไม่มา
ไม่พอดูมาน
พอทำเร่อ
พอทำแม่
อืม รอย อยู่ไล่คนไม้ลูกที่บ้าน
อยู่ไหนคนเนี่ย
มีปีเจ้ามามึง
มีเลยเจอตัวนี้กีบ
เออมันรู้ใจเว้ยเด็กดีเว้ย ปีเจ้ามึงช่วยมา
แหล่กูนะ
โอ้ มาไม่ป้านหัว เรียนหนังสือแล้วมาลูก
เรียนแล้วเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวมาเรียนนั่งเจ้าเรียนกูอะ
เอาละใช่ ก็ไม่กาจะน้ำเรียบร้อย ไปตามครูเลยนะ ก็มาเล่นนั่งแต่ก็ไม่กาจะน้ำ
กาจะน้ำให้กูเวลาเก็บหญ้ากูเก็บกันตายห้องเราเลย ใจเด็ก
แม่คะ แม่รู้ไหมอะตอนนี้อากาศหนาวทุกวันเลยอ่ะ หนุ่ยเปรี้ยวปากอยากพัวตายแล้วแม่เออ แม่พัวนี่ก็ใกล้ปลืออะคะ
ตัวเหยียดที่ปีหน่อย ร้อยแล้วโลกคุยเจอพัวแล้ว
น้อง คะ ให้ได้แต่ช่วยปนีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตัน ที่น่ารักปนีมาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเรา ไม่แกล้งโจมพูดจริงนี่ เลยจ้า ครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ ใสอะ ขาดไม่ตึงไง ว้า เย็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะ คะ พี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง เลยจ้า ครับ พอดีพี่ไปในดวงว่าหมอว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวัฒนา เลยจ้า มึงแรงไอเดียแดงกูไม่รู้นะกูจัดแล้วนะ มึงอ้าว่ากูลักตังมึงใจ
เออว่ามึงนอนกับกูแหละคืน
นอนกับกูไม่รู้เรื่องที่ แต่ว่ากำในเปล่ากูมาสักบาท กูยกขึ้นเลยว่าเจ้ายังอยู่ต้องรอย
กูไม่รู้ มึงจ้าบ้านดิ ตอนไหนจริงมึงจ้าบ้านที่ว่ามึงไม่ได้หลักตามกู
เออ ถ้ากูหลักตาไงเตียงจ้องรอยกว่าป้า ให้มันจิบให้ให้มันตายห้องให้มัน
อย่าอย่ามันเลยมึงเลย ฮะ มึงเลยอย่ามัน อ๋อมึงเออ
ถ้ากูหลักตาไงเตียงจ้องรอยให้มึงจิบให้ให้มึงตายห้องให้
อย่ากูเลย
ให้แหน่ที่
คือมึงมันไม่ใช่กู
แล้วก็มึงมันนะ แล้วกูปิดไปเลยละ
มึงกว้างตากว้างกว้าง คือถ้ามึง
สวัสดีครับพี่เบา
กับ
นี่พี่เบาเจออะไรนี่ครับ
ผมเจนุ่ยนุยครับ
ไม่ไม่จะเตือนแล้วว่าพี่เบามันเจออะไร
เจนุ่ยนุย
ไม่จะเตือนว่าพี่เบามันเจออะไร
อ๋อพี่บ่าวติดร่างนะครับ พอดีมันยิงก็ตายเด็กไม่กี่วัน ก็ตามกวนๆไปเนี่ยมันยิงปลัดรถเลย
อ๋อ
อันนี้ตอนตายดังอ๋อ วันนั้น แล้ว นี่น้องบ่าวเจอได้กับ
ผมจีกวันเมืองครับ
ไม่ไม่ใจเจอรถน้องบ่าวมันเจอได้
อ๋อใกล้รอบเจ้าเดิมนะเตือนนะ
กล้องปรีดปรีดไว้จำได้นะมึงเล่นกันดีนะคุยตบเปิดตอนเดียวใจนะ
ตบใครอ่ะ
ตบมึงนะ
มึงลองแล่แต่กูมึงลองแล่มึงลองตบกูลองแล่แต่มึงเขียนที่มึงตบกูลองแล่ที่ป้าเขาที่ ป้าเขาที่ เอ๊ะเอ๊ะ ป้าที่
เปรตแม่เอ้ยมาตบคนยิงไอ้รังแกคนยิงไอ้เปรตไอ้คนใจปลาเป็ดไม่กล้าว่าไอ้ไม่เปรตเออ
มึงแล่เนี่ยกูตบมึงนะ
ลองแล่นะ
กูตบจริงแหละ
ลองแล่แต่เปรตมึงลองตบแล่นะป้าก็ตี
อยากจะรู้นักวันไหนฉันมีชู้ดูบ้างและทูลกระหม่อมจะทำยังไง
กูจุดลูกทัด
ทำไมเลยคะเมียมีชู้ต้องจุดประทัดเลยคะ
แล้วให้ตำเพื่อกันแล้ว
ปกติตามวิสัยของผู้ชายถ้ารู้ว่าเมียมีชู้เนี่ยก็แค้นก็จะต้องตามไปยิงชายชู้ให้มันตายเลย ทำไมทูลกระหม่อมไม่ไปยิงชายชู้ล่ะคะ
โอ้ ร้อยกันแต่สู้ย้อนให้กูติดร่างกูมาว่าเมื่อ จะลาดคนยิ่งนี้กูเจอแล้ว อยู่กับเราเบื่อเบื่อเอฟกับชูพอได้กับชูเบื่อชูย้อนให้เรายิงชูพอเรายิงชูตายมันได้ไหมกูเลยเถียวกั้งเคยเบลออยู่กูไม่ว่า เออไม่เจือพืชจาน
ไอ้ไรอะคะที่พวกกินแล้วรักเราไปไหนมีหลอดนั้น
มึงรู้จักไก่ดำไหม
ไอ้ไรวะ
ไก่ดำ
เอามาเตะน้อยอะไก่ดำมันห้ายาก
ห้าอยากปลื้นที่ในห้านนี่ที่ตอดตั้งไว้ในตาดำตุกกิน ก้องอุ่นไว้แรกขึ้นเด็กก็ใจมาเล่นหน้าวีเด็กก้นตกไม่ได้มา อุ่นไว้ใกล้ไหมแม่
อ๋อเลยคะ
เออ
ไก่ดำมันนั่นเนาะเออ
เออ
เอาถุงไหนมันนะเอาปีกมันเลย
เอาปีกับพวกบินเลยอีบู เอาแต่ผู้ชายจอบนั้น คนชายจอบคนยิ่งจอบตรงน้อย
ชอบเตะตุย แล้วตุยไก่มีเหรอ
อย่าเอาตุยหรอกเอาอุดมันแหละ พวกมันได้รักเราแล้วพวกมันได้กลับมาห้าอุด เห็นไหมขนาดซักยันก็ยังซักยันมาห้าอุดเลย
จริงอะไรนะขนาดทำเนียวล่ามยังมาห้าอุด
เอาไปน้อย
จุกปากบอกแหละเป็ด
โบยไตเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง อันโรงเรียนไม่ใจไปแล้วแอมครูอีกออกได้ตาย
ไปเองนะ ที่การไปได้โรงเรียนนั้น
ใช่ไหมไป
ไม่ใช่โรงเรียนกูร้อนกวางไม่ถูกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจ้าพอบอกกูว่าจำวงจำเจ้ากะบอก พอพอวันเจียงพอบอกเราว่าเจจี้บวกจ้องเจ้ากะบอกเนี่ยมันเจ้าได้กันเมนหรอ มาแล้วกูเหรอ นู่นมันจะไปได้ที่โรงเรียนหรือ
ไปลอยได้เลยกูเลย
ไปเองนะเธอในในโบ
เล่งบาบาตุกตาย ไปบ้านไป
มาไปนี่
อย่าดื้อ
ดื้อนี่
โอ้เด็กนี่
โอ้คนแก่นั้น
เล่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 เปรตนะ เป็นเด็กเป็นเล็ก
กูเป็นคนไม่ใช่เป็นเล็ก
ตุบตายเละตุบตายเละดื้อไปนะ ไปบ้านไป
ผัวไม่อยู่นี่พี่คงเหงาแย่นะคะ
ห้องไว้แล้วพวกจะเปจะลุย
มีผัวสเปรย์ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
บ้าพี่แตนคนเราผู้หญิงมีผัวมากนี่ไม่ดีนะคะคนเขานินทา
โมนินตามันดึงจ้ามันหน้าไม่ได้ ไปแก้ได้คนนินตา น้องสังเกตเลยว่า
อยู่ตรงไอ้สลิงตรงเสาไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วทีนี้ <laughs> พอมันในนี่มันก็หลุดออกมา
ค่ะ
อยู่ตรงสลิงตรงตรงที่เขายึดไม่ให้เสาไฟล้มอ่ะเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
โอเค
อังกฤษเรียนรู้ด้วยเลยครับ
คนเราต้องพยายามก่อน
อันภาษาอังกฤษโรโร จ้าสมุดภาษาอังกฤษคำว่ากิน is ทำเพื่อเอ็มมันกันกิน is กินแล้วกินให้กลั้น
อันมึงทำได้ไหมจัดเจนเด่นบุญก็ได้แล้ว
กูแต่งคือเดิน ภาษาอังกฤษนี่กินนี่ is ภาษาไทยคำว่ากิน
มาก รับประทาน จัน แดก แตกเลือด
ยัด จุก
ไอ้เรื่อยๆ ก้าวไปไหนปลากันเฟนเลย นี่เต็มเลยนะ อันนี้ กูไม่ยอมนี่